กูแว่หลิวลุงมึงมาทุกวันแหละ <laughs> คือต้องบอกว่าไม่ต้องเหงากันเลยทีเดียวเพราะว่าลุงแกมาหาทุกวัน <laughs> คือไม่อยากจะเชื่อเลยคือเข้าเกมทีไรคือลุงต้องมาตลอดสวัสดีครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนะ คือถ้าเราสังเกตดูดีๆข้างหลังลุงเหมือนจะมี รูป รูปอะไรนะเหมือนจะรูปแฟนลุงเหรอหรือใครอ่ะเออ เหมือนแฟนลุงเลยใช่ไหมไม่แน่ใจว่ามั่วถ่ายเองตอบเองด้วย เมล็ดฝ้ายเอามาครับผมอันนี้น่าจะได้ใช้แน่นอน เมล็ดทานตะวันกับโอ้ my god มันแย่งข้าวผมไปหมดเลยทุกคน <laughs> ผมไม่เอาแล้วแล้วกันเออขอบคุณมากครับลุงโอ้ยแล้วก็ขยันโผล่มาจริงเลยเอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Spiritfarer ใน อี พี ที่สิบแปดกันแล้ว สวยมากดูดิโอ้โหขออนุญาต เอาไปทำเป็นปกได้ไหม <laughs> อ่าทุกคนในเมื่อเราได้ zipline มาแล้วครับผมจะกลับไปที่เหมืองนั้นเพื่อที่จะผมคิดว่าเราน่าจะได้แร่ใหม่แน่นอนครับถ้าเรากลับไปที่นั่นซึ่งมันคือที่ไหนวะ <laughs> ผมลืมไปแล้วเนี่ยแป๊บนึงนะเออโอ้ my god ผมว่าอันนี้แหละทุกคนไปเราเดินทางเลยดีกว่าแต่ว่ารถเมล์มันมีหรือเปล่านะอ๋อมีใกล้ๆอยู่หนึ่งอันครับ อันนี้น่าจะนั่งรถเมล์ไปได้ไปกันดีกว่าฮะ เอ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> จดหมายมาเฮ้ย ฟีโรเมอร์อ่านผิดหรือเปล่าวะอันไหนเนี่ยนี่ได้อะไรมาครับ พุดดิ้งข้าวโอ้โหมันจะเป็นของหวานหรือของข้าวหน้านี้ขออีกทีหนึ่ง เมนิสันอยู่นี่แล้วเรากำลังผสมผสานสัปดาห์นี้ที่พิโกโรรามาเรามีอาหารที่สมบูรณ์แบบสำหรับคู่รักเราได้จัดเตรียมนมและข้าวไว้ให้คุณแล้วการคอมโบกันทำให้เกิดข้าวพุดดิ้งที่อร่อยที่สุดขอให้มีความสุขในวันนี้โอ้โห ได้เลยครับของหวานผสมข้าวเดี๋ยวได้เวลานอนแล้ว แล้วใครเรียกผมแป๊บหนึ่งไม่นอนเหรอฮะ อ้าวนอนแล้วโอเค <laughs> อะไรวะนะกุ้งกิ้งกระดิ่งกุ้งกิ้งไปผมว่าเราต้องเดินทางกันต่อเพื่อที่จะเดินในเรื่องฮะรู้สึกว่ามันจะยาวนานเกินไปแล้วเอาล่ะได้เวลาเริ่มงานจริงๆแล้วครับผมว่าไงฮะ ตอนนี้งานเตรียมการของเราเสร็จสมบูรณ์แล้วข้าคิดว่าถึงเวลาเริ่มทำงานกับโครงสร้างพื้นฐานที่เหมาะสมแล้วตามหลักการแล้วโครงการที่มีความกว้างนี้จะมีพื้นที่เฉพาะเพื่อปกป้องชิ้นส่วนที่เปราะบางจากองค์ประกอบต่างๆแต่มันยังต้องการโต๊ะทำงานซึ่งพันธลักษณ์สามารถทำงานได้อย่างสะดวกสบายเช่นเดียวกับพื้นที่รอแผนกต้อนรับที่เก็บของหรือแม้แต่ร้านขายของกระจุกกระจิก อะไรนะเยอะเกินไปในทางตรงกันข้ามสเตลล่าข้ารับรองกับเจ้าว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นอย่างยิ่ง โชคดีที่เป็นคนมีเหตุผลข้ารู้พื้นที่อาจเป็นปัญหา นั่นคือเหตุผลที่ข้านึกถึงพื้นที่อเนกประสงค์ที่จะทำได้อย่างยอดเยี่ยม มาเริ่มกันเลยดีกว่าหยิบดินสอขึ้นมาแล้วตั้งใจฟังโอเคได้เลยนะจะรีบจดนะ แกลเลอรี่เป็นพื้นที่ที่ขัดแย้งกันเพราะเป็นทั้งผลงานศิลปะและเป็นหนึ่งเดียว โอ้โห เมื่อวานกูเพิ่งว่าไปวันนี้มาอีกแล้วสถาปัตยกรรมคือการแสดงครั้งแรกของความเชี่ยวชาญของมนุษย์เหนือธรรมชาติ และนั่นเป็นหนึ่งในหลายๆวิธี อ๋อ <laughs> อย่าบอกนะคือเล่าเรื่องจนแบบเพลินไปหน่อยเมื่อกี้ <laughs> ภาพตัดเฉยเลย เราไม่พักเลยโอ้เอาล่ะเจ้าได้เขียนไว้หมดแล้วใช่ไหมข้าจะไม่รังเกียจที่จะทบทวนประเด็นปลีกย่อยของการบรรยายอีกครั้ง ต้องการให้ข้าพูดซ้ำไหมไม่เป็นไรครับ <laughs> จะเจ้าแน่ใจเจ้าจะได้รับมันโอเคเฮ้ยแกลเลอรี่ของกูตับ อันนี้น่าจะเป็นบ้านกูตับแน่นอนนะ สวัสดีครับ โอ้โห เหนื่อยเหลือเกินไง <laughs> มิง ยาวเชียวไป ดูเราเถอะ ตัวผมอยู่ไหนเอ่ย ไออยู่นี่อยู่นี่เธอนั้นอยู่ไหนไม่ใช่หนาไม่ใช่ ทำได้ดีมากเจ้าพร้อมสำหรับงานแล้ว เจ้าทำได้ดีเด็กใหม่ใครดีที่จะต้อนรับเจ้าสู่ทีมไปกันเลยในนั้นอาจจะสนุกฟังดูแปลกเจ้ากำลังเข้าไปในเหมืองร้างระวังให้ดีและเคารพงานเสมอได้เลยครับอุ้ยได้กุญแจมาแล้วขอบคุณมากครับป๊อกแก๊กกรึกกรึก <laughs> มีเสียงทุกอันเลย <laughs> ไหนดูสิโอ้นี่คือวุ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหมายก็ไม่จะตกไปมีหนามนะ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห แร่ใหม่ปะเนี่ย <laughs> ใช่ปะ เฮ้ยโอ้โหสีอย่างงี้ชัดเลยครับเอาเดี๋ยวลืมกด ดับเบิลยู ค้างไว้ยังยังใช้ไม่คล่องฮะโทษที <laughs> เดี๋ยวเราสำรวจกันไปเรื่อยๆแล้วกันอุ้ย อันนี้เหมือนจะเจอแร่ใหม่ด้วยแล้วก็เหมือนจะเจอลวดทองแดง เดี๋ยวนะ ตรงนี้มัน คืออะไรกันแน่ จะบอกนะว่า ทางกลับอะ เราไม่สามารถที่จะ ไม่สามารถครับผมไม่สามารถ ใช้หรือเปล่าเฮ้ย โอเค สามารถก็ได้ เอาแล้วตอนแรกผมเดิน เอาหน้าถูกำแพงตรงนี้แล้วนี่หว่า หรือว่ามันหลอกเรา <laughs> โอเคตรงนี้ผมจัดการไปเป็นที่เรียบร้อยครับมีสองเส้นครับผมไปเส้นล่างก่อนแล้วกันนะ วู้ โอเค เส้นล่างนี้มีอะไรโอเคไม่ <laughs> ไม่มีอะไรเลยนี่หว่ามันแค่แบบเออผมว่าน่าไปเส้นบนมากกว่าโอเคเส้นล่าง เหมือนจะไม่มีอะไรนะเออต้องไปเส้นบนครับผมทุกคน กลับไปกลับไปกลับไป อือหือเป็นอุปกรณ์ที่สะดวกสบายมากไปเส้นบนกันครับ เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ได้ทุกคนมันต้องต่อเนื่องว่ะเอาใหม่ดิต่อเนื่องปะ <laughs> ต่อเนื่องจริงด้วยโอเคผมมาแล้ว โอเคผมตกแล้วเอ้ยแล้วผมมายันเข้ามานะ อืม อันนี้น่าจะเป็นแร่เก่าไหมถ้าผมจำไม่ผิด อือหือโอ้โหเก่ามากด้วยประเด็น <laughs> มันคือถ่านนี่แหละ อันนี้ก็ เหมือนจะหมดแล้วไหมหรือว่าทางลงตรงนี้ อ่ะมีทางลงอีกเหรออ๋อไม่ใช่อันนี้กลับมาที่เดิมแล้วครับผมทุกคน เดี๋ยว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 ผมว่ามันยังไม่หมดแค่นั้นครับ มันยังมีตรงนี้อีกนี่นี่ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคได้ละ มันจะมีตรงนี้อีกโอ้โห ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ <laughs> มันก็บังคับยากอยู่เหมือนกันนะเออมันต้องแบบ เราต้องค่อนข้างต่อเนื่องอะทุกคนเฮ้ยล้มทรงตด <coughs> โอเคผมมาแล้วเทคเดียวฮะเทคเดียวผมมาตรงนี้ได้เลยเอ้า แล้วเอ้ามันติด หมายความว่า <laughs> หมายความว่ายังไงวะเนี่ยแป๊บนึงนะ แล้วถ้ามันติดเขาจะทำขึ้นมาทำไมวะเนี่ย แปลกๆผมว่า มันอาจจะมี อะไรบางอย่างที่ เออ เฮ้ยเดี๋ยว แปลกๆแต่น่าสนใจแต่คือแบบมันหาทางไปต่อไม่ได้ฮะทุกคนผมลองแบบเดินเดินดูแล้วเออมันไม่มีอ่ะ แปลกๆไง ข้างนอกก็ดูเหมือนแบบว่าจะไม่มีอะไรแล้วด้วย มันหมดแล้วจริงๆเหรอลุง นี่ผมแบบสำรวจทั่วแล้วจริงดิ ข้างบนมันต้องมีอะไรสักอย่างตัว <laughs> แต่แบบผมไปไม่ได้ว่ะ ผมกลับมาแล้วครับทุกคนหลับปุ๋ยเป็นไงบ้างเอ้ยเดี๋ยว เอ้าผมกดผิด ผมขอโทษ ตื่นกันปะน่ะแป๊บนึงนะ ตื่นโอ้โห ตื่นกันหมดทุกคนครับ ผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจผมจะกดประตู ผมจะมานั่งดูไอ้นี่เอามานั่งดูไม่ได้ด้วยเอาผมผมนอนก่อนเลยแล้วกันหนีปัญหาไม่มีครับไม่มี <laughs> ใครกดกระดิ่งเมื่อกี้ผมว่าไม่มีแน่นอน นี่ผมจะมาดูแผนที่ว่า โอ้โหจริงด้วยคือเรายังขาดอีกเยอะเลยแต่ว่า ผมหาไม่เจอจริงๆคือมันเหมือนแบบเป็นทางที่เราต้องใช้ระเบิดหรือเปล่าอันนี้เออ แป๊บนึงนะ ทำไมอันนี้มันแปลกๆอ๋อไอ <laughs> ไอพาเด็กไปส่งแม่เอออันนั้นได้เล่นแค่ครั้งเดียวเองนะแล้วก็ไปเฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าพาเด็กไปส่งแม่มันคืออันนี้ แล้วอันนี้คืออะไรแป๊บนึงนะ ขออนุญาตเลยครับ มันไม่ได้จริง <laughs> มันสงสัยขึ้นมาทันทีเลยเว้ยขออนุญาตลองนอกลู่นอกทางนิดนึงแล้วกันนะอ๋อแล้วก่อนอื่นเลยครับผมคือต้องบอกว่ามีข้าวกับนมใช่ไหมโอ้โหต้องบอกว่านมเรายังไม่เจอเลยอันนี้คือได้รัดมาก่อนนะทำข้าวพุดดิ้งไปก่อนนะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตไปดูไอ้หิ่งหงหิ่งห้อยนั่นก่อนเอ้ย พวกนายเหมือนจะหิวกันใช่ไหมเอาไป พวกนายจะได้ให้ขนเราเออผมรู้สึกว่าผมไม่ได้รับขนแกะมาเนิ่นนานเลยกันอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ให้กับข้าวหรือเปล่า เป็นไปได้นะสวัสดีครับผม ได้ยินไหมสเตลล่านั่นเพลงเหรอและเออแกนเครื่องสายช่างน่าตื่นเต้นเหลือเกิน ช่างมืดมนลึกลับเหลือเกินช่างสวยงามเสียนี่กระไรสเตลล่าจะช่วยเปิดเพลงได้ไหม มันคงมีความหมายกับข้ามากได้เลยเดี๋ยวจะเปิดเพลงเอาเพลงอะไรดีเอานี่เลย ทะเลสีดำนะอย่างเงี้ย ปล่อยให้โน้ตไหลผ่านตัวเจ้าสเตลล่า ให้เสียงเพลงส่งตรงถึงใจเจ้า ได้นะครับ อ่ะ จะบอกนะ ของเล่นใหม่เหรอเฮ้ยของเล่นใหม่ว่ะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยว <laughs> หิ่งห้อยอย่างนั้นนะ หูห้อยนะนี่ <laughs> ไม่ใช่หิ่งห้อยนะนี่หูห้อยเฮ้ยเดี๋ยวผมว่าเราไปเก็บข้างบนดีกว่าไอ้แดงๆอ่ะเออ โอ้โหโอ้โห แตกแบบปอแปะปอแปะเฮ้ยเดี๋ยวนะมันคือนี่นี่ มันคือเมล็ด เหมือนจะเป็นเมล็ดพืชปะทำไมตอนเก็บแล้วมันเหมือนถุงเมล็ดพืชเลย โอเคได้มาอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวเพิ่งไปครับ จริงด้วยมันเขียนว่าเมล็ด อะไรอะเมล็ดอะไรโลโลนะ <laughs> flower เหรอ โหแล้วเขาแบบบรรเลง บรรเลงเพลง บรรเลงเพลง จะว่าไปลุงชื่ออะไรนะผมลืม <laughs> ลืมชื่อเลย <laughs> ผมขอโทษผมลืมแกโอ้โหแต่แบบ ตัวปั๊มตังดีๆเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปไหน โหต้องลงไปเก็บยันในน้ำเลยเหรอ เกินไป เฮ้ย มันปั๊มตังเยอะมากทุกคน แป๊บเดียวสี่ร้อยอ่ะคืออะไรก่อน รอบนึงแบบนี่ขนาดไม่ตั้งใจเก็บนะเออ โอเค แต่ผมว่าอันที่มีค่าจริงนี้น่าจะเป็น เมล็ดอันนี้แหละ โอ้โหโปปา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 มากเลยแต่แบบสะใจจัด โปะให้ เดี๋ยวลองปลูกดูว่าไอ้เมล็ดนี้นี่คืออะไรกันแน่ฮะ เรียบร้อยหมดแล้วปะ <laughs> อันนี้หมดแล้วปะ หรือจะมีอีกรอบนึง น่าจะหมดแล้วโอเคทุกคนโอ้โหเรียกว่า กระแทกหน้าไปพักเลยหิ่งห้อยเมื่อกี้ <laughs> ไหนสิเราไปไหนกันต่อดีทุกคน ก่อนไปไหนผมว่าเข้ามานี่ก่อนดีกว่า <laughs> มาเอาพุดดิ้งก่อนเออนี่เป็นคนแอบกินนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องบอกว่ามีน้องแก่อยู่ตัวหนึ่งที่ แย่ละเหมือนน้องแก่เขาจะสอย ผักผมไปกินเลยหรือเปล่า <laughs> มันดูแหว่งๆอ่ะน้องแก่กินไปแล้วแน่เลยอ่ะ เอาละนะคือผมโดยสภาพแล้วเราได้ แร่ใหม่มาผมคิดว่าเราน่าจะอัปเกรดบ้านลุงตุลได้แล้วมันมี quest ของบ้านลุงตุลอยู่ให้เรา ทำ นี่ไง ให้เราทำโต๊ะครับผมซึ่งแร่ใหม่นี้น่าจะทำโต๊ะได้ แร่ใหม่ห้าอันเนี่ยแล้วก็ เลเนนส์เอาเป็นว่าเรามาเผาก่อนเลยแล้วกันคือเฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่เหรอแป๊บนึงนะ ไม่ใช่ว่ะทุกคน แย่แล้ว นี่มันเฮ้ยนี่มันแร่ใหม่ที่ผมเก็บได้จากตอนนู้นนี่ว่า อย่าบอกนะว่า ผมว่าเราปั๊มแร่นี้กันไหม <laughs> เออว่าทุกคนผมว่าเราปั๊มแร่นี้กันดีกว่าเพื่อที่จะ มีใช้เออไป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  สวัสดีครับมาช้า ผมมาเก็บของที่ผมฝากไว้โอ้โหตัวนี้กลมกลืนกับสีแบบ copper มาก พอเราตอกทุกอันเสร็จเราก็ใส่แร่ที่มี <laughs> อันน้อยนิดนี้ลงไปครับผมเพื่อที่จะปั๊มแล้วก็ ทำมันต่อไปโอ้อันนี้ก็แร่ใหม่ที่มีอันน้อยนิดผมว่าใส่ไปด้วยเลยก็ดีอะ อ่ะเรียบร้อยขอบคุณมาก ที่ให้เอาอะไรไว้ย้อนหลังเดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ ชื่อว่ามาชาถ้าเจ้าทำงานหนักเจ้าจะได้รับรางวัลถ้าเจ้าขี้เกียจเจ้าจะไม่ได้อะไรเลย เรื่องง่ายๆข้าจะไม่แกล้งทำให้เจ้าประทับใจไปซะตอนนี้ก็รู้ๆกันอยู่ เวลาสำคัญกับการลงทุนอยู่เสมอ <laughs> ครับ ใช้เวลาให้เต็มที่เสร็จแล้วใช่ไหมครับผมเสร็จแล้วครับเอาล่ะไว้เจอกันนะโอ้โหโดนเทศไปหนึ่ง กูโดนเทศไปหนึ่งหยกเลย ไปกันต่อครับผม <laughs> ผมไปหาโอก้าต่อเลยแล้วกัน โอ้โหบรรยากาศสวยงามเหลือเกินแบบท้องฟ้าสีแดง แดงแบบแดงเปรี้ยดเลยอันนี้ผมฝาก ฝากเหล็กไว้ครับผมทุกคน เอ๋ยโอ้โหอยากได้แร่ใหม่มาใส่มากเลยเอาจริงโอ๊ย มันระเบิดโทษที อ่ะเรียบร้อยแล้วทุกคนไปกันดีกว่าแต่ว่าไหนๆก็มาแถวๆอันเบิร์ดแล้วผมแวะดูรูปแกะสลักนิดนึงดีกว่าเผื่อแบบว่า จะมีอุปกรณ์พอเราจะได้เดิน quest ของของใครนะ <laughs> ลืมชื่อแล้วอยู่ไหนวะไปอ่านชื่อให้แบบดีๆดิ อยู่ไหนเอ่ยเขาน่าจะอยู่ห้องพักรวมนะก็คือตรงนี้นะ เดี๋ยวครับ ข้าหิวแต่ข้าไม่ดราม่าเจ้าอย่ามาดราม่า <laughs> ผมไม่ดราม่าอยากกินอะไรครับโอ้โหงี้ต้องลองไปไหมกับคุณสกิปเปอร์ มื้อนี้เป็นยาบำรุง <laughs> ใครคือสกิปเปอร์นะครับขออีกทีนึง ชื่อเออชื่อคุณตั๊บนี่ว่าทำไมจำไม่ได้ <laughs> ไปกันดีกว่าอันเบิร์ดโอ้โหไม่เจอกันนานมากต้องบอกว่านานนานแบบนานจริงฮะนี่คุณรอลุ้นเลยว่าจะเป็นมุกอะไรเนี่ย <laughs> รอบนี้จะเป็นมุกแป๊กอะไรเอ่ยและมุกแต่ละอันผมแทบไม่เข้าใจ ทุกวันนี้เจ้าสามารถทำสิ่งที่เหลือเชื่อด้วยโรงเลื่อย เจ้ายังสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ไม่มีอินเทอร์เน็ตด้วยเหรอ เจ้าสามารถเข้าสู่ระบบ login เข้าใจไหม <laughs> อะไรวะ นี่จริงปะเนี่ยอย่าอำกันเล่นดิ <laughs> เออกำลังคิดอยู่ว่าจริงปะเนี่ยช่างตีเหล็กข้อครัวห้องใต้ดินอันนี้อันนี้ยังนะโหต้องบอกเลยว่า ผมว่า มัน <laughs> มันต้องอัพขนาดเรือขนาดเรือมันเล็กเกิน นี่ไงโอ๊กแพงแล้วก็เฮ้ยเอ้าทำได้นี่หว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะมัน มันใช่หรือเปล่านะที่ ที่ ที่กูตับบอกให้อัปเกรดเรือ ไม้แกะสลักผมไม่แน่ใจว่าอันนี้หรือเปล่าแต่ผมว่าน่าจะเป็นอันนี้แหละ ใช่ปะ หัวเรือรูปงูพันกันทำให้เรือเล่นเร็วขึ้นรูปงูเหรอแต่แป๊บนึงนะ กูต <laughs> กูตับกูบอกว่าอะไรนะรูปอะไรอัปเกรดเรือด้วยรูปแกะสลักบนหัวเรืออ๋อรูปอะไรก็ได้ตอนแรกผมคิดว่ารูปแกะไม่ใช่นะมันเป็นรูปแกะ <laughs> ใช้ของอะไรบ้างนะครับ oak plank สิบแปด ตอนนี้มีอยู่แปดครับผมแล้วก็ wool fiber wool fiber นี่สิบหกครับเรามีอยู่สองซึ่งแน่นอนว่าเหมือนจะมีครบหน้านี้เรามาเริ่มต้นกันที่อ้าวเดี๋ยวสวัสดีครับ <laughs> ใครยังไม่ตัดขนแกเนี่ยฮะโอ้โหไม่ได้แล้วอ๋อลืมไปเลยตั้งแต่รับขึ้นมานี่ยังไม่ได้โดนตัดขนเลยใช่ไหมไม่ได้นะฮะอยู่ที่นี่ต้องอื อันนี้รู้ใช่ไหมว่าต้องใช้ก็เลยแบบรีบงอกมาให้ใช้นะ <laughs> ใช่ไหม ตอบมาสิโอ้โหขอบคุณมากหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆเด้อ ตัดก่อนเลยขอบคุณมากเลยอือหือ ชวบชืบ ได้ทีละสองก้อนนะอันนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่เออ เอามาเราเริ่มต้นจากไม้ก่อนเลยครับผม oak plank นี่ oak plank ผมเยอะมากผมใส่ไปสัก อ่ะผมใส่ไปสักสิบเลยแล้วกันนะเรียกว่า เราทำ stack ไว้เยอะๆหน่อย อ่ะเป็นไงโอ้โหแล้วแล้วฝีมือเรามันพัฒนาขึ้นมากถึงแม้โอ้ย ไม่น่าพูดหรอกจริง <laughs> คือไม่ได้ทำนานเหมือนกันนะคือเออเราแบบไม่ค่อยได้สร้างอะไรช่วงนี้ส่วนใหญ่ก็เดินเนื้อเรื่องแล้วก็ไปอ่านนู่นอ่านนี่คือเกมมันไปเรื่อยไปเปื่อยมากแล้วมันยาวมากทุกคน หวังว่าจะ ดูไปแล้วก็ เพลิดเพลินไป <laughs> ดูไปแล้วหลับไปนะเออเฮ้ยโอ้โหแล้วก็ขยันพลาดเหลือเกิน พลาดนิดพลาดหน่อย มันอุ๊ยนั่นไงโอ้โหคือมันอุ๊ยโอ้อันนี้เยอะไป นั่น ได้มาโอ้อุ๊ยเดี๋ยว <laughs> ผมมัวแต่ดูอยู่ว่ามันได้มากี่ท่อนโอเคได้มาสองท่อนเลย คือถ้าเราพลาดนิดเดียวเราจะได้มาสามท่อนปะ สามถึงสี่ท่อนเลยฮะแต่เราเมื่อเนี่ยถ้าเราพลาดเยอะเกินก็คือเราจะได้มาประมาณ สามท่อนอ่ะแต่ว่าเยอะอยู่โอเคขอบคุณครับผม ต่อไปเป็นนี่เลย จริงๆผมก็ มีเยอะอยู่แต่ว่าเราต้องการเยอะกว่า <laughs> ทำไอ้หมอนี่ก่อนเลยฮะ ไง รอบนี้ไม่มีคนมาขวางครับก่อนหน้านี้นี่ ลุงฟานซิสนี่ขวางเต็มลำเลย ทำไมเหมือนผมทำไม่โดนตรงกลางหรือว่าหรือ <laughs> หรือผมคิดไปเองวะโอเคแล้วก็ใส่มันเข้าไปสักสิบอันแล้วกันครับผม ง่า นี่ โอ้ไวมาก คือเราต้องเน้นตรงกลางนะครับเพื่อที่จะได้ทรัพยากรที่เยอะขึ้น แต่เหมือนจะโดนตรงกลางน้อยมากเลยฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้โหแม่งอย่างกากมาแล้วครับผมขออนุญาตสั่งโอ้โหต้องบอกเลยว่า หัวเรือรูปงูพันกันทำให้เรือแล่นเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าฉูดเลยป่ะกระฉูดเลยป่ะเรียบร้อยเดี๋ยว เดี๋ยวนะ แค่นั้นนะเวลาแห่งการบดหินมาถึงแล้วอะไรอ่ะเดี๋ยวนะ โอ้ยเดี๋ยวนั่นมันดอกไม้ใหม่ด้วยปะ Spirit Flower สองอันโอ้ต้องส่งวิญญาณถึงสองคนด้วยนะเฮ้ยแป๊บหนึ่งนะ บดหินเหรอนี่มันอะไรกันนี่ มีพื้นที่หินด้วยอย่างนั้นเหรอ มองไม่เห็นใช่ไหมกำจัดมันออกไปเฮ้ยมีไฟด้วยไหมทุกคนยังอีกยาวไกลเหลือเกินวะ <laughs> เกมนี้ยังอีกยาวไกลเหลือเกินวะทุกคนอยู่กันไปยาวๆครับ เดี๋ยวลุงมึง <laughs> ไม่เกี่ยวเนี่ยโอ้โห เจอกันตลอด เจอกันตลอดเลย นี่ขออนุญาตดูหัวเรือนิดหนึ่งโอ้หัวเรือใหม่ เอาเป็นว่าไงวันนี้ก็ไว้กันแค่นี้ก่อนเลยกันครับขอบคุณทุกคนครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันหวังว่าจะเพลิดเพลินแล้วก็หลับกัน <laughs> ผมรู้สึกว่าเกมนี้มันเพลินมากเลยเออหวังว่าจะเพลิดเพลินแล้วก็หลับปุ๋ยกันนะครับเออยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์และอย่าลืมฝันดีกันด้วยครับผมว่าไปปิดหน้าเรือดีกว่าวะ นี่ไหนๆก็มีของใหม่ หล่อสวยเหลือเกิน